Omosako Gin Matsuba นะครับ Ake Yonsai 64 Cm Female นะครับ ตัวนี้ก็เป็น65 บุนอนโกซันเกะที่ดีที่สุดอีกตัวหนึ่งในสต็อกของผมนะครับ ก็งานนี้พร้อมนะครับ ลงฮิคาริมูจิ CNA East Thailand นะครับ ก็เป็นปลาที่ครบเครื่องมากนะครับ ในวาไรตี้นี้ <coughs> กินมัจจุบะเนี่ยก็คือคุจกุนะครับ เพียงแต่แค่ว่าไม่มีลายไม่มีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กินมัจจุบะที่สวยมากๆแล้วนะครับ ในสายตาของผมนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ของผมนะครับ body แบบนี้นะครับ skin แบบนี้นะครับ ฟูกุลินนะครับ ไม่มี error เลยนะครับ ตั้งแต่คอนะครับ ไล่มาจนถึงหางนะครับ ไม่มีเกล็ดวน ไม่มี error นะครับ ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ตัว sheen เขาเนี่ย ตัวฮิคาริเขาดีมากนะครับ ดูจากบนหัวได้นะครับ หน้าเนี่ยเนียนนะครับ ขาวหนา ผิวหนานะครับ ความเงาดี แล้วก็ตัวครีบก็เต็มสวยงาม กระโดงสวยงามนะครับ หางสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นกินมัจจุบะที่ผมคิดว่าลากไปไซส์ใหญ่ๆ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับหุ่นแบบนี้นะครับ กินมัจจุบะโอโมสโกะก็สามารถใหญ่ได้แบบ 80-85 นะครับ ทรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะไปถึงไซส์นั้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็หุ่นยังสวยด้วยนะครับ หุ่นเขาเป๊ะมากนะครับ ตัวนี้ <coughs> ก็งานนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว 65 บุนอนโกซันเกะที่ดีที่สุด เท่าที่ผมมีแล้วนะครับ เป๊ะมากๆนะครับ แล้วก็เดินญี่ปุ่นยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ แบบเนี้ยนะครับ ครบเครื่องจริงๆนะครับ ว่ายน้ำก็สวยนะครับตัวนี้ <coughs> หลังเขาก็ดีนะครับตัวนี้ หน้าตาดีผิวดี ไม่มี error นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไปลุ้น Grand Champion สาย C หรือ D ผมไม่มั่นใจนะครับ น่าจะ D นะครับ ต้องไปเจอกับพวกชูซุยนะครับ อาซากินะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เด่นมากนะครับ Quality กับ Body นะครับ แล้วก็ความเนียนนะครับ ตำหนิไม่มีเลยนะครับ เป็นปลากินมัจจุบะระยะยาวด้วยนะครับ แล้วก็ประกวดตอนนี้ก็ strong ด้วยนะครับ ดูดีมากนะครับ ลองดูนะครับให้ ผมจะปล่อยให้มันว่าย ลูกค้าจะได้ดูหลายๆมุมนะครับ <coughs> ก็ลุยได้เต็มที่เลยนะครับ Omosako Gin Matsuba 3 ปีนิดๆนะครับ Ake Yonsai 64 เซน female นะครับ ก็ราคาจบประมูลนะครับ ก็จะไม่รวมค่า handle นะแล้วก็ ค่า register นะครับ <coughs> ก็อีเวนต์นี้รอบนี้นะครับ เปิดราคาต่ำมากๆนะครับ ก็ สู้กันได้เต็มที่เลยนะครับ ผมเองก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่า ปลาแต่ละตัวที่ผมเอาลงประมูลนะครับ มันควรจะราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเองก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สู้ได้เต็มที่เลยนะครับ จะเปิดต่ำๆนะครับ เท่าที่ผมจะไหวแล้วกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าลองสู้กันดูนะครับ <coughs> ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ก็ผมไปโอโมซาโกะตัวนี้ก็ ตัวบนแล้วนะครับซันไซเขา น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำไปนะ หน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้นะครับ ลง 65 บุฮิคาริมูจินะครับ Omosako Gin Matsuba ซันไซ 64 เซน ขอบคุณครับ